มาฮะมาฮะมาครับผมบังจะเริ่มจากเบ็ดละ100เลยครับผม โอ้ไปหน่อยครับวันนี้ทุนบัง10,000ครับผม มาครับมาครับจะเข้าฟรีเลยไหมเบ็ดแรกเข้าฟรีไหมเข้าฟรีไหมเฮ้ยถามจริงถามจริงถามจริง โอ้โหเข้าครับมาครับ10 ทีครับผม มาครับครับทีที่1ครับผมบวกอย่างน้อยอยู่นะครับ100เดียว มาฮะเนี่ยครับผมเกมเนี้ยครับผมถ้าเกิดยิ่งคูณเยอะๆหรือว่าอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยครับผมจะแตกเข้าไปคูณไปเรื่อยๆนะครับผม มาฮะมาฮะแต่ทีที่8ครับถ้าบังได้ 5,000 บังก็เลิกแล้วนะครับผมเนี่ย มาทีแรกก็เข้า free spin เลยครับผม มาฮะ สั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้ว มาครับเหลือ5ทีครับผมก็คูณ5ครับไปครับไปต่อครับ มาไหมมาไหม ก็จะเข้าให้ถามจริงไม่เข้าเลยเหรอเนี่ย นี่ฟรีจริงครับฟรีจริงครับผม ตอนแรกก็เปิดหัวมาเลยครับเข้า free spin คูณ7ครับขอหนักหนักขอหนักหนัก หนักโอ้โห ขอยิ้มหน่อยโอ้โหครับผมเนี่ยครับ free spin เข้ามาครับผม1,000 กว่าบาทนะครับผม 1,900 ครับผม 1,990 ครับผม มาฮะมาฮะตอนแรกก็บวก1,000เลยครับผมบวก 2,000 นะฮะ ต่อเลยครับผมมาเบ็ดละ100ไปเรื่อยๆครับผม ลองเชิงก่อนลองเชิงก่อน มาฮะ ต่อครับ ไม่เข้าอ่ะเมื่อกี้คูณ2นะครับ น้อยอยู่นะฮะ ฟังว่ายังเข้าน้อยอยู่นะครับผม นี่เบ็ดละ100นะครับผมไม่ใช่เบ็ดละ10 บาท ครับ เข้าให้ทีเดียวเราก็ไม่แตกให้เลยเหรอ เข้าทุนตรงนี้เข้าทุนครับ200จัดไปครับผม มาสวยว่ะ ต่อครับ มาฮะ จัดไปครับ มาครับเบ็ด200เลย แล้ว มาฮะ วัดไปเลย ได้ลูกอมมากกว่า อยากได้ ขอเข้า free spin ให้หน่อยปะไปเข้าไหมเข้าไหม ตัดหน่อยครับ วายมาว่ะแต่ไม่มีอะไรเชื่อมนี่ ให้มัน คุ้มทุน200ได้60เข้าครับ ไม่ได้แตกนะ เติมนี้หนักหนักนะ เอาแล้วอ่ะเข้าเนื้อแล้วอ่ะเข้าเนื้อแล้วอ่ะใจให้หลอกเล่นตาแรกอีก แล้วต่อยาวๆครับ ได้อยู่ ไปสีฟ้าลงมาเชื่อ มานะฮะ ไงฮะ200ต่อยาวๆสาดไปครับสาดไปครับ สาดไปครับผม สาดจี้ สีแดงลงมาหน่อยได้เชื่อมหน่อยโอ้ มาสอง ลดก่อนดีกว่า เอาครับ นะครับผมเป็นสูตรบังนะฮะ ถ้าเบรกเยอะๆแล้วไม่เข้าเราก็ต้องปรับลงครับผม เอาหน่อย อีกอัน ครับเบ็ด100เข้า free spin อีกแล้วครับเห็นไหม เจอบัง นี้เบ็ด200ไม่เข้าอะไรเลยครับ ปรับเบ็ดลงครับ แปดทีนี้ขอหนักๆหน่อยขอหนักๆหน่อย ถามจริง เข้าฟรีจริงไหมเนี่ยคูณ3เอาทุนคืนหน่อยทุนคืนหน่อยทุนคืนหน่อย ครับผมมาครับ เข้าไปไป ทำครับผม ของฟรี เราก็ตาแทบกระเด็นกันนะฮะ ตัดไป ขอไหม ขอหน่อยที่สุดท้ายที่สุดท้ายมาหน่อยมาหน่อย ครับ ครับเป็น100เข้าฟรีแต่ ผมมา 2,400 นะฮะ ยังครับอุ้ย พันเลยอ่ะ ว่ะได้กำไรแล้ว 3,000 ต่อครับ ยาวครับ ต่อครับผม มาครับ เข้าหน่อยไหม แต่ไม่เชื่อมว่ะ ร้อยเข้าโคตรดีครับผม ไป หน่อย เข้ามาตอนฟรีส มาครับเบ็ด200แล้วเริ่มหัวร้อนแล้วครับจัดไปครับ ยาวครับต้องลองดูอีก 120 มาครับ เอามา มา ครับต่อครับก็เบ็ด200ครับ ไปครับสาดยาวๆสาดยาวๆครับผม ครับ จะเป็นวันของบังครับผมวันนี้ ครับเหลือเบ็ดละ100ครับผมจัดไปครับเบ็ดละ100เข้าดีกว่านะ บังว่ามา ครับ แล้วเข้ามีสติ มาแหละ มาวะ มาวะ ปั่นอีกแล้ว ปั่นอีกแล้วปั่นอีกแล้ว โอ้โห ขอเต็มเต็มหน่อยขอเต็มเต็มหน่อย หน่อย เบ็ด200นะเนี่ยไม่ใช่เบ็ด20มาครับ มาหน่อย ครับพี่สปินยาแตกจะหมดแล้วครับผม ครับสาดครับ มาสีฟ้า ใช่ครับ ครับไปครับ ได้ เข้าไหม เข้าไหม เข้าหรือเปล่า เข้าได้ไหมเข้าได้หรือเปล่า ครับเหลือเป็นละ100ฮะ ครับ ละ100ครับบาทครับ 100ให้โชคครับ200ไม่แตกเลยครับผม หวังว่าจะไปลองดูอีกไป ปาดไปดิ ไป ไป ของไม่ค่อยดีเลยใส่อะไรให้เลย สอง ก้มลงมาหน่อย คูณ3แล้วว่ะ ว่ะ มาไหม โอ้โหสีฟ้าหล่นลง สีแดงว่ะ 3ครับบอกแล้ว ว่ะ ว่ะ ต่อครับสาดไปครับสาดไปฮะ200ไป สาดไป หวังว่าต้องมาว่ะ มาว่ะเอาทุนเอ้ยมาว่ะเชื่อมอะไรลงมาไหมอย่าสั่นไหนขอโอ้ยสีเหลืองครับ มาว่ะ เอาว่ะมาหนักๆหน่อย เอาน่าจะเข้าให้หนักๆหน่อยนะ ไหม ว่ะ อมยิ้ม ตานะสุกมี ไม่ได้ไงครับผม ที่นี่เป็น200นะเว้ยไม่ได้เป็น20เอา อ่านมาดิ เอาไหม เปล่า อะไรหรือเปล่า เอง เอง ว่ะ ว่ะ200ผม โอ้โห เป็น200มาว่ะ เดี๋ยว เอาดิวายลงอีกได้อีก ได้อีกโอ้โหเต็มเบ็ด200ครับผม ว่ะ เอาว่ะ ว่ะ ว่ะ ขอสัตว์มาหน่อยจำได้ลูกอมครับ2ตัดไปครับ ออกมาไหมสั่นใจเขาไม่ดี โอ้ จบ ครับ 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 ต่อครับไปเบ็ด200เหมือนเดิมครับวายลงมา อมได้ไหม ดีดาวอ่ะ ดาวอ่ะ ติดลมไงติดลมติดลม ผมคูณหน่อยดาวดาว โอ้โห โอ้ยมาวิ่งหน้าวายหล่นมาอีกเหลืองได้อีกว่ะ โอ้โห โอ้ยมา ว่า รออะไรอะ ไป ไปจัดไป มาดิคูณสองจัดไปผม ลงมาหน่อยลงมาสีแดงได้ไหม โอ้ โห ไป ไหนคุณพาครับ ลงมาหน่อยโอ้โห เราไม่สนเลยใช่ไหม ครับ ต่อครับ ต่อครับ ไปฮะ มาไหม เปล่า ต่อให้วะ มาดิ ไป จอร์ด มาแล้วว่ะมาว่ะ ครับผมเลิกครับอันนี้เลิกครับผม นะครับผมได้แล้วได้แล้วครับ